อันมยังปัญจสิกขาปทปทังปนามะเส ปานาติปาตาเวรมณี อันทินาทานาเวรมณี กาเมสุมิทธาจาราเวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัชฌะปมาทานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศล ที่ใหญ่มาก8ประการ คือการ ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทาน ศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ อันเป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานแล้ว การสั่งสมบุญนำสุข มาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญ เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส บุญเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญตัดรอนวิบากกรรม ทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่ง ของเราเมื่อมีภัยเป็นที่ระลึกถึง ขอให้บุญช่วยเดชบุญเป็นต้น บุญช่วยก็เดชบุญ โดยบุญกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ขอให้พ้นจากคลื่นลม ให้เรืออย่าล่มเป็นต้นบุญที่ข้าพเจ้าปล่อยปลาขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้เครื่องบินอย่าตกขอให้ เดินทาง บนถนนไม่ประสบอุบัติเหตุใดๆให้บุญที่ข้าพเจ้าปล่อยปลาปล่อยโค นี่เป็นต้น ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจักรพรรดิจินไตยทันใช้ในปัจจุบันจงเข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์ สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปรวยเร็วรวยไวรวยแต่อันดับนี้ตลอดไปเถิดที่สุดแห่งธรรมเถิด เดี๋ยวเราไปปล่อยโคกันนะไปที่โคก่อน วันนี้คิวต้องโคก่อน คุณเอกไม่มาจับภาพคุณเอก ตั้งใจให้ดีนะพร้อมกัน0 7 2 ทิตังเม
เข้าถึงธรรม
ทิตังเมเข้าถึง ธรรมทิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุ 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 หลวงพ่อหายป่วยปฏิบัติได้ ปฏิบัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกาย ไปทั่วโลกให้สำเร็จสมความมุ่งหมาย ของมหาโพธิญาณจารย์พระผู้ปราบมารจงทุกประการเทอญ